อะไรให้กูไปตอบโต้จากพวกมึงหรอกเพราะว่าพวกมึงนี่ไม่ยอมรับความจริงหรอกพูดยังไงเขียนยังไงต่อยังไงก็พวกมึงไม่ยอมรับความจริงว่าประเทศตัวเองตอนนี้มันอันตรายขนาดไหนประเทศตัวเองขนาดนี้มันวุ่นวายขนาดไหนประชาชนพวกมึงเดี๋ยวนี้บางคนส่วนมากเยอะเลย กำลังจะ จนแล้วไม่มีงานทำไม่มีค่าประจำเดือนจ่ายธนาคารนะพวกมึงไม่ยอมรับหรอกพวกมึงคิดอย่างเดียวว่าประเทศมึงรวยประเทศมึงมีทุกอย่างแต่แต่ความจริงว่าโกหกตัวเอง
ผมคนหนึ่งที่ไม่ลืมบุญคุณ ไม่ลืม ว่าผมเคยอยู่อาศัยและผมเคยกินเคยนอน แล้ววันนี้ผมก็ไปหาข้าวกินเหมือนกัน ไปหาข้าวไทยกินครับ นะ ไอ้พวกที่ลืมบุญคุณอุ้ยเคยมาอยู่อาศัยพูดไทยได้ฟังไทยรู้เรื่อง แล้วมาด่าคนอื่นมาด่าคนไทยเนี่ยบอกเลยหมามันยังรู้จักบุญคุณ ว่าใครดีกับมัน และมันก็ไม่สนด้วยว่า มันจะกินข้าวบ้านไหน แล้วคนทั้งบ้านนั้นใจดีกับมันไหมมันไม่ได้สนใจเลยมันสนใจที่ว่าใครเคยให้ข้าวมันกินใครที่ทำดีกับมัน เพราะฉะนั้น ผมคนหนึ่งที่ไม่ลืมบุญคุณ ไม่ลืม ว่าผมเคยอยู่อาศัยและผมเคยกินเคยนอนแล้ววันนี้ผมก็ไปหาข้าวกินเหมือนกัน ไปหาข้าวไทยกินครับ นะ
ล่าสุดสาวเขมรปากดีปากแจ๋วมาอีกตัวแล้วครับท่านผู้ชมนะ ล่าสุดนี้ออกมาด่าคนไทยออกมาด่าประเทศไทยนะบอกว่าประชาชนไทยทุกวันนี้ นะพากันตกงานหมดแล้วไม่มีงานทำแล้วนะครับนะสงสารมากสงสารคนไทยมาก นะครับสงสารประชาชนไทยมากทั้งน้ำท่วมทั้งไฟไหม้ ทั้งพายุนะครับนะงานก็ไม่มีทำตกงานกันเยอะแยะมากมาย นะครับ โอ้โหสาวเขมร นะ สาวเขมรบอกคือบาปกรรมที่ทำไว้กับเขมรนะ นะครับทำไว้กับกัมพูชาทำไว้กับคน เขมรที่อยากได้ที่ดินเขมรพื้นแผ่นดินเขมรนะครับโอ้โหสาวเขมรคนนี้ปากดีมากท่านผู้ชมนะครับ แต่ก่อนเคยมาทำงานที่ไทยนะครับนะเขาบอกว่าเขาไม่ได้เรียนภาษาไทยเขาฉลาดเขาเก่งเอง ไม่เชื่อหรอกนะครับ ถ้าไม่เรียนถ้าไม่เข้ามาอยู่ในไทยไม่มีทางที่จะพูดภาษาไทยได้ นะครับขนาดแรงงานเขมรเนี่ยที่เข้ามาทำงานในไทยยังยังพูดไทยไม่ได้เลยนะครับจะต้องเรียนจะต้องเรียนพูดนะครับต้องเรียนภาษาไทยถึงจะพูดได้นะครับล่าสุดเพื่อน ล่าสุดนี้เพื่อนร่วมชาตินะครับหนุ่มเขมรออกมาโต้กับสาวเขมรคนนี้ครับอย่างดุเดือดนะครับ หนุ่มเขมรบอกว่า ขนาดหมามันยังรู้จักบุญคุณหมามันยังรู้จักว่าใครเอาข้าวเอาน้ำให้กินนะครับ มันยังไม่แหวงมากัดเราเลยแม้แต่ข้าวน้ำขนาดหมาจรจัดนะครับเอาข้าวเอาน้ำให้มันกินมันยังรู้จักเลยว่าใครเอาให้แต่นี่เขมรไม่รู้สึกนะครับเจอหนุ่มเขมรตอบกลับอย่างสาสมครับท่านผู้ชมนะ บ่าวกีตาร์ได้ไปเห็นหนุ่มเขมรคนนี้พูดแล้วโอ้โหสุดยอดจริงๆนะครับตอนนี้เขาก็อยู่ในไทยนะท่านผู้ชม พูดได้มีเหตุผลแล้วก็ตอบสาวเขมรคนนี้อย่างสะใจมากครับนะ มารับชมคลิปของหนุ่มเขมรคนนี้ครับท่านผู้ชมนะครับ เขาจะว่าอย่างไงนะครับกับเพื่อนร่วมชาติของเขานะ
ผมคนหนึ่งที่ไม่ลืมบุญคุณ ไม่ลืม ว่าผมเคยอยู่อาศัยและผมเคยกินเคยนอนแล้ววันนี้ผมก็ไปหาข้าวกินเหมือนกัน ไปหาข้าวไทยกินครับ นะ ไอ้พวกที่ลืมบุญคุณอุ้ยเคยมาอยู่อาศัยพูดไทยได้ฟังไทยรู้เรื่องแล้วมาด่าคนอื่นมาด่าคนไทยเนี่ยบอกเลย
อีกหนึ่งคนเขมรนะครับ ทุกคนที่อยู่ในประเทศไทยนะฮะแล้วก็พูดดีมากนะครับเขาไม่เคยลืมบุญคุณประเทศไทยเลยนะฮะและเขาก็ยังยกตัวอย่างของหมาที่ไม่เคยลืมบุญคุณเจ้าของนะครับ ทุกคน อันนี้เขาเขียนแคปชั่นว่าเขาไม่ได้ว่าคนเขมรนะ แต่เขาไม่เห็นด้วยกับคนเขมรที่มาเนรคุณกับคนไทยนะฮะหมายถึงว่าคนที่เคยอาศัยอยู่ในประเทศไทยเนี่ยนะฮะน้องเขาพูดดีมากทุกคน
หมามันยังรู้จักบุญคุณ ว่าใครดีกับมัน และมันก็ไม่สนด้วยว่า มันจะกินข้าวบ้านไหน แล้วคนทั้งบ้านนั้นใจดีกับมันไหมมันไม่ได้สนใจเลยมันสนใจที่ว่าใครเคยให้ข้าวมันกินใครที่ทำดีกับมัน เพราะฉะนั้น ผมคนหนึ่งที่ไม่ลืมบุญคุณ ไม่ลืม ว่าผมเคยอยู่อาศัยและผมเคยกินเคยนอนแล้ววันนี้ผมก็ไปหาข้าวกินเหมือนกัน ไปหาข้าวไทยกินครับ นะ ไอ้พวกที่ลืมบุญคุณอุ้ยเคยมาอยู่อาศัยพูดไทยได้ฟังไทยรู้เรื่องแล้วมาด่าคนอื่นมาด่าคนไทยเนี่ยบอกเลย หมา เราเอาข้าวให้มันกินมันยังรู้จักตอบแทนอย่างน้อยมันไม่เคยกลับมากัดเรา แม้อยู่ในบ้านหลังนั้นหรือว่าบ้านที่เราอยู่มีคนที่ไม่ดีกับมันมีคนด่ามันเตะมันฆ่ามันจะ ทำอะไรมันก็แล้วแต่แต่มันไม่เคยลืมบุญคุณคนที่ให้ข้าวมันกิน มันจะวิ่งมาหามันจะ มากอดมันจะมา กระดิกหางใส่ แต่ถ้าเมื่อไหร่มึง มึงข้ามถนนกูจะชนมึงตาย กูจะตายแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย <laughs> นั่นแหละ คิดดูหมามันยังรู้จักเลย แต่ถ้าคนไม่รู้จักก็พอเหอะอย่าเป็นคนเลย เออ เนาะเนี่ย ผมมาอยู่ประเทศไทยสบายไม่มีใครมาด่ามาว่าผม ไปนู่นนี่นั่นผมรู้จักหลายคนนะ
ครับท่านผู้ชม หนุ่มเขมรตอบกับคนในชาตินะครับตอบกับสาวเขมรด้วยกันนะครับที่มาด่าไทยที่มาว่าคนไทยนะครับ หนุ่มเขมรบอกว่าขนาดหมามันยังรู้จักบุญคุณเลย ที่ใครให้ข้าวให้น้ำให้ที่พักอาศัย ให้ที่ทำมาหากินหาเงินหาคำนะครับ หมามันยังรู้จักบุญคุณแต่นี่คน นะครับ ที่มาทำงาน ที่มาหาเงินนะครับ แต่กลับเนรคุณแต่กลับลืมกำพืชนะครับพูดภาษาไทยได้ นะครับเรียนภาษาไทยได้ นะครับ ลูกเต้าได้รับทุนจากประเทศไทยตั้งแปดร้อยกว่าล้านนะครับแต่ละปี มาเรียนที่ประเทศไทยสมองไม่เคยซึมซับวัฒนธรรมหรือเชื้อสายหรือว่า ความเจริญของประเทศไทยเข้าไปในสมองเลยนะครับ เรียนจบไปได้ทุนไทยไป สุดท้ายกลับมาตอบแทนประเทศไทย ด้วยการมาด่าด้วยการมาดูถูกเหยียดหยามนะครับสีเงินบาท เหยียบธงชาติไทย นะครับ บินเมืองสูงนะครับ สิ่งนี้ ที่คนไทยเขาไม่ชอบนะครับคือบางคนเนี่ยได้ไปเห็นเนี่ยได้รับกรรมทันทัน สนองมากนะท่านผู้ชมทำอะไรไว้ก็เข้าตัวเองหมดนะครับ มัน เห็นหลายๆคลิปนะครับนะ ออกมาทำคอนเทนต์ที่ว่าสีเงินบาทไทย นะครับขยี้ธงชาติไทยหลายๆอย่างนะครับสุดท้ายกลับไปเข้าตัวเองหมดนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าประเทศไทยเนี่ยศักดิ์สิทธิ์นะครับนะ คุณจะมาทำแบบนี้นะคุณหากินไม่ขึ้นครับนะจำไว้นะ เงินทุกบาททุกสตางค์ไม่ว่าจะเป็นประเทศไหนก็แล้วแต่ ถ้าคุณมาทำแบบนี้ หนึ่งประเทศของคุณจะยากจน นะครับประเทศของคุณจะไม่พัฒนาการศึกษาก็จะไม่พัฒนาการศึกษาก็จะ เรียนวันละสองชั่วโมงแบบนี้นะครับนะปล่อยให้คนในชาติปล่อยให้ฮุนเซนหลอกตัวแล้วก็ต้มไปวันๆนะครับโดยที่ไม่รู้เลยว่าเออพฤติกรรมของตัวเองเนี่ยเป็นยังไง มองแต่ว่าตัวเองถูกมองว่าตัวเองดีนะครับนะ ไปดูใหม่นะครับ นะ ถ้าบอกว่าคนไทยยากจนอย่างโน้นอย่างนี้นะครับ ถ้าว่าคนไทยยากจนคนเขมรเขาจะเข้ามาทำงานที่ประเทศไทยทำไมนะครับนะคิดด้วย ประเทศไทยยากจน แต่ว่าเขมรไหลเข้ามาทำงานที่ประเทศไทย เจ็ดแปด ล้านคนนะครับหนีไม่พ้นประเทศไทย เข้ามารักษาที่ประเทศไทยโรงพยาบาลไทย มาเรียนที่ไทยนะครับ ไหนบอกว่าประเทศไทยยากจน คนไทยยากจนอ่ะไปมองประเทศตัวเองก่อน มีข้าวกินหรือยัง มีเงินใช้หรือยังนะ มีการศึกษาดีๆ สอนให้ลูกหลานหรือยัง เนี่ยเห็นไหม ได้ข่าวว่านักเรียนเขมรน่ะโกหกคนไทยทั้งประเทศเลย พูดภาษาเขมรได้ บอกว่าพูดไม่ได้นะครับ ครูคนไทยใจดีนะครับ รวมน้ำจิตน้ำใจ เก็บเงินนะครับ ช่วยแม่และน้องส่งกลับประเทศนะครับ เนี่ยจิตใจของครูจิตใจของคนไทย ดีแค่ไหนดูไว้นะครับนะหนุ่มเขมรคนนี้สั่งสอนคนในชาติได้สะใจมากครับท่านผู้ชมนะครับ